สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Timeless Love นะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิป random นะคะ เป็นพลังงานคุณกับพลังงานเขานะคะ เป็นการอัปเดตว่าในช่วงเวลานี้ตอนนี้นะคะ พลังงานของคุณเป็นยังไงบ้าง พลังงานของเขาเป็นยังไงบ้าง คือเทียบกันให้เห็นเห็นไปเลย ถ้าของคุณนี่ตรงอ่ะ ของเขาก็มีสิทธิ์ที่จะตรงด้วยนะคะ นั่นแหละ ฝั่งซ้ายเป็นของคุณนะคะ ฝั่งขวาเป็นของเขาค่ะ ยังไงก็ลองทำสมาธินะคะ ลองตั้งใจส่งพลังงานมันถึงแม่หมอนะคะ คิดซะว่าอ่ะนี่มันเป็นดวงส่วนตัวของเรานะคะ ถ้าตรงยังไงเนี่ยก็ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยคอมเมนต์ได้นะคะ ไม่ตรงก็คอมเมนต์ได้นะคะ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นความรู้สึกกัน จริงๆแม่หมออ่านทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วย ขอบคุณจากใจจริงๆอะนะคะ ต้องบอกว่า ทุก ทุกตัวอักษรทุกข้อความที่ที่เขียนที่ให้กำลังใจมาแม่แม่หมอซาบซึ้งแล้วก็รู้สึกขอบคุณมากจริงๆอะนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆ และทุกคนก็เหมือนเป็นแบบ ทำให้เวลา อ่านเนี่ยยิ้มได้นะคะ ถึงจะไม่ไม่สามารถตอบได้กับทุกๆคนอะนะคะ ไม่ไม่ตอบกลับอะไรอย่างเงี้ย แต่อ่านนะคะ เพราะว่าถ้าให้แม่หมอตอบกลับจริงๆก็คือเยอะมากนะคะ เพราะว่าเวลาคอมเมนต์มาก็ไม่ใช่มีเฉพาะคลิปนี้นะคะ ก็จะมีคลิปเก่าๆที่แบบ ทยอยทยอยดูหรือแม้กระทั่งคนใหม่ๆเข้ามาดูนะคะ ขอบคุณจากใจจริงๆ และก็จำได้นะคะ หลายคนนี่เป็น เป็นคนหน้าเก่าหน้าเดิมนะคะ เป็นกำลังใจให้กันตลอดตลอดนะคะ ก็ขอบคุณมากจริงๆเนาะ โอเค เรามาดูกันนะคะว่าพลังงานวันนี้จะเป็นอะไรยังไง มาฟังคุณก่อนดีกว่านะคะ อืม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ตอนที่แม่หมออัดอยู่ขณะนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ฝนกำลังตกนะคะ อากาศดีมากๆข้างนอก บรรยากาศนี้มีผลต่ออารมณ์อยู่เหมือนกันนะนะคะ พลังงานของคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้าง อุ้ย หกถ้วย คิดถึงคนเก่าคนเดิมของคนที่เคยผูกพันหรือเปล่าคะ อ่า หรือไม่พลังงานตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่วงที่ สนใจคนที่มีอายุแตกต่างกันนะคะ พลังงานแปลได้อยู่สอง กระบวนการนี้แหละ เป็นอิสระในตัวเองมากๆนะคะ กล้าคิดกล้าทำอะไรมากยิ่งขึ้น ในช่วงเวลานี้ความกลัวน้อยลง มั่นใจในตัวเองมากขึ้น กล้าที่จะตัดสินใจ กล้าที่จะเลือกทางเดินชีวิตด้วยตัวเองนะคะ The Fool นี่มันเหมือนเป็นการแบบ เริ่มเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ กล้าที่จะออกไปเผชิญโลกภายนอกแล้วตอนนี้ ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองอะนะคะ เป็นคนที่ใช้ใช้อารมณ์ความรู้สึก ใช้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 สิ่งเหล่านี้ในการนำทางชีวิตนะคะ คุณเชื่อเซนส์ตัวเอง คุณเชื่อในความรัก ที่มีให้กับตัวเองนะคะ ช่วงเวลานี้ เพราะมันมี The Fool ไงคะ มันเป็นความรักที่ที่ดีมากๆอะนะคะ คุณ คุณกำลังจะ เหมือนได้เจอได้พบกับใครบางคนที่ที่ผูกพันกันมานานน่ะนะคะ มีคนเก่าคนเดิมในอดีตอาจจะเป็นเพื่อนหรือใครที่เคยรู้จักอะนะคะ จะมาพบเจอในช่วงเวลานี้ หรือคนอายุห่างแตกต่างกันมากๆ ค่อนข้างมีอิทธิพลในชีวิตในความรู้สึกคุณนะคะนะ แต่เอาจริงๆคุณมีอิสระในทุกๆการตัดสินใจอะนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น คุณใช้ความรู้สึกใช้ความรัก ใช้เซนส์ตัวเองเป็นหลักในการเดิน เดินทางในชีวิตน่ะนะคะ เดินไปข้างหน้า ในแง่ของความสัมพันธ์นะคะ เรื่องอื่นๆเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้อะไรขนาดนี้นะคะ แต่ในเรื่องความรักความสัมพันธ์น่ะ เหมือนคุณปล่อยใจไม่กลัวอะไรแล้วนะคะ กล้าที่จะเผชิญ สู่โลกกว้าง ถ้ารักใครก็คงเต็มที่เหมือนเดิมนั่นแหละ ถูกไหมคะ <laughs> อารมณ์คุณเป็นอย่างเงี้ย กล้าละ กล้าลอง กล้าลอง กล้ารักนะคะ เสี่ยงเป็นเสี่ยง อาจจะมีบางคนกำลัง in love กับคนที่อายุห่างกันมากๆนะ อายุแตกต่างกัน มาดูพลังงานของเขา Queen of Cup <laughs> เอาจริงๆพอมาติดกันอย่างเงี้ยของคุณเป็น King of Cup ของเขาเป็น Queen of Cup มันเป็นพลังงานของ การเป็นคนที่มีความรู้สึกตรงกัน เป็นพลังงานไพ่คู่อะนะคะ ของเขาอะเหมือนจะยื่นหันหน้ามาทางคุณ แต่คุณอะเก็บถ้วยเข้าหาตัวเองนะคะ แล้วยังไงต่อ โอ้ Two of Pentacles เขากำลังคิดถึงความรัก กับใครบางคนนี่แหละ ที่เคยมี เรื่องราวดีๆร่วมกันมานะคะ เคยร่วมสุข เคยร่วมทุกข์ เคยวาดฝันบางอย่างไว้ด้วยกันนะ เจ็ดถ้วย คือเคยจินตนาการว่าจะมีคนคนนี้อยู่ในชีวิต นั่นแสดงว่าในหัวเขาพลังงานเขาตัวนี้เขากำลังนึกถึง ถึงพลังงานความรักดีๆจากใครบางคนอยู่นะคะ ที่เคยมอบให้เขา เป็นคนที่รักเขาแบบ รักแบบ แม่รักลูก รักแบบ ไร้เงื่อนไขอะนะคะ ถึงไม่ ถึงไม่ออก The Empress มา แต่พลังงานของ Queen of Cups เนี่ย เป็นพลังงานของ คนที่มีเมตตาของผู้หญิงที่ ที่จิตใจดีนะคะ มีความรักเป็น เป็นตัวนำทางคล้ายๆกันนะคะ รัก รักอ่อนโยน รักแบบ เนี่ย พอมันเป็นเจ็ดถ้วย แล้วเป็นเจ็ดถ้วยในใบนี้ด้วยนะคะ คือมันเป็นความรักที่ ที่อยู่ในอุดมคติ ความรักใน ในจินตนาการนะ เขาคิดถึงคนคนนั้นที่สามารถที่จะมอบความรักให้เขาได้ อ่ะ เรามาดู คุณมีมุมมองยังไงเกี่ยวกับความรักอะนะคะ ขอสามใบ <laughs> Justice ยุติธรรม นะ ไม่รู้แหละ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันต้องได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์ใบนี้มานะคะ ต้องไม่หลบหลบซ่อนๆ เป็นอีแอบนะคะ อีกต่อไปแล้ว เจ็บหนักมานะคะ ที่คิดแบบนี้เป็นเพราะว่าเจ็บหนักมา มีประสบการณ์มา เจอหนักมาแล้วนะคะ ก็เลยไม่อยากจะเจ็บอีก ก็เลยสร้างกำแพงให้กับตัวเองอะนะคะ ถ้าใครที่มาแบบไม่ชัดเจน ใครที่มาแบบลับลับล่อล่อ มีความลับนี่คุณไม่เอานะคะ เป็นการสร้างกำแพงค่อนข้างชัดเจน คือไม่เอาละ พอแล้วนะคะ ต้องมันต้องสู้กันละ ถ้าถ้ามาในทรงนั้น นี่คือทัศนคติ มันต้องยุติธรรมอะ เป็นตัวเริ่มเลยสำหรับคุณ แล้วเขาล่ะ เขามีมุมมองความรักยังไงบ้าง คนนี้เอาความปรารถนาเป็นที่ตั้งอะนะคะ ก็ถ้าถ้ารักใครก็ใส่เต็มเลย ไม่มีกั๊กอะนะ Judgment เขาก็เคลียร์นะ แต่มีความเป็นธาตุไฟเยอะมากอะ คือเคลียร์ว่าต้องการ <laughs> เคลียร์ว่าถ้าถ้ารักก็คือแบบ เต็มที่นะคะ The Star คือมันต้องมีความหวัง ต้องต้องมีความหวัง ความฝันที่ในการที่จะร่วมเดินทางไปได้ด้วยกันน่ะนะคะ คือคนคนนี้เป็นคนที่ต้องการแสงนำทางในชีวิต ต้องการ อะไรบางอย่างที่ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น นะคะ ในขณะเดียวกันอะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลย ก็คือความต้องการ นอกจากความต้องการทางใจนะที่เป็น The Star เนี่ยที่ต้องร่วมต่อสู้ฝ่าฟันไปกับเขาเข้าใจเขาทำให้ชีวิตนำทางชีวิตเขาไปในทางที่ดีนะคะ Judgment ออกมาบอกว่าต้องต้องชัดเจน ต้องเข้าใจและต้องลืมทุกอย่างที่เขาเคยไม่ดีนะคะ Judgment มันเหมือนเป็นการเกิดใหม่ มันเหมือนเป็นการกระจ่างแจ้งกระจ่างใจอะเหมือนต้องต้องลืมในสิ่งที่มันเป็น อดีตไปแล้วอะพร้อมจะเริ่มต้นใหม่ไปกับเขาอะนะคะ อืม เขาก็ยังมีความปรารถนา ในความรักอะนะคะ ต้องเข้ากันได้ ต้องมีเคมีที่มันแบบดึงดูดกัน คนคนนี้ เขาต้องการเยี่ยงนั้นนะคะ อ่ะ แล้วคุณล่ะคิดกับเขายังไง คุณคิดกับเขายังไง คนคนนี้นะคะ Hermit นะ ก็คิดแบบ คิดแบบพิจารณาด้วยนะตอนเนี้ย Nine of Pentacles คุณคิดกับเขายังไง คุณคิดว่าเขาเป็นคนช้า เป็นคนที่ไม่แสดงออก เป็นพวกนิ่งๆนะคะ แต่ก็ใจร้อน คือพฤติกรรมนิ่งอะ แต่แต่ใจอะร้อนนะคะ คนคนนี้ในมุมมองของคุณ คุณมองเขาเป็นคนอย่างนั้นนะคะ แล้วเป็นพวกพวกชอบเก็บตัว เขาทำด้วย เนี่ย Hermit มาบอกนะคะ ว่าคนคนนี้เวลามีปัญหาอะไรอะจะชอบแบบ หนีนะคะ พาตัวเองไปอยู่ในถ้ำ Nine of Pentacles ช้าค่ะ action ของเขามันจะดูช้าไปหมดทุกอย่างเลย ในเรื่องของความสัมพันธ์นะ แต่ว่าบางทีก็ใจร้อน ใจร้อนเนี่ยอาจจะเป็น คือ คือคนใจร้อนแต่บุคลิกภายนอกอะ เหมือนคนนิ่งอะ เนี่ย สองใบเนี่ย พอมาอยู่ด้วยกันแบบเนี้ย แล้วยังไงอีก เป็นพวกที่ชอบ พวกกลัวความสัมพันธ์นะคะ คุณมองเขาอย่างเงี้ย ชอบหันหลังให้กับความรัก เป็นพวกเอาแน่เอานอนด้วยไม่ได้นะคะ เขาเนี่ยเหมือนเป็น เหมือนเป็นมนุษย์ที่ไม่มีอยู่จริง ที่เราไม่สามารถ เอ่อ เอามาเป็นคนในชีวิตจริงได้นะคะ ก็คงจะอยู่ในแค่สเต็ปความฝันแค่นั้นนะ เออ เป็นเพื่อนที่ดีได้ เป็นคนรู้จักได้นะคะ คือถ้าเขาเป็นคนปกติทั่วไปที่ไม่ใช่คนรักเนี่ย คนคนนี้จะนิสัยดีแล้วก็น่ารักมากๆอะนะคะ ในมุมมองของคุณนะ น้องไงอีก โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขารักตัวเองอะนะคะ เขาเอาตัวเองเป็นที่หนึ่ง เขาเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง <laughs> คือ เห็นแก่ตัวเองนั่นเองนะคะ มาดูค่ะว่าเขามองคุณเป็นคนยังไง นี่คุณไม่ได้เกลียดเขาใช่ไหม คือไม่หมอว่าก็น่ารักดีอะ อารมณ์มี มีอารมณ์แค้นๆนิดนึงอะ คุณเป็นคนที่รักนะคะ คุณรักคุณก็รักอะ เขามองว่าคุณเป็นคนน่ารักมากๆ เป็นคนจิตใจดี เป็นคนมีเสน่ห์อะ สองถ้วย คือสองถ้วยอะ เหมือนเรามองคนคนนี้เป็นคนที่เต็มไปด้วยความรักอะ อุดมไปด้วยความรักดีๆที่มอบให้แก่เขาอะนะคะ ที่เขามองคุณนะ The High Priestess มีเสน่ห์นะคะ The High Priestess เนี่ย เป็นคนมีเสน่ห์เฉพาะตัวนะคะ เป็นคนแปลก ไม่เหมือนใคร เขาเองเขาก็หลงในความแปลกของคุณนั่นแหละ เขาชอบในความแปลกของคุณนะ ถ้า ถ้าคุณสงสัยว่าเขาชอบคุณตรงไหนเนี่ย ชอบที่คุณแปลกนั่นแหละ มันดูไม่เหมือนใครดี มันดูลึกลับซับซ้อนนะ ดูเข้าไม่ถึง ดูเดาอารมณ์ยาก ห้าถ้วย <laughs> คุณเป็นพวกชอบรื้อฟื้นความหลังอะนะคะ คุณจะมีคำถามตลอดเวลาว่าอดีตที่ผ่านมาทำไมต้องอย่างนั้น ทำไมทำไมอะนะคะ เหมือนเป็นพวกที่ไม่ ไม่ค่อยเคลียร์ในเรื่องอดีต อืม จะชอบแบบมีอะไรบางอย่างติดค้างอยู่ในหัว แล้วก็เป็นพวกขี้สงสัยอะนะคะ ยึด ยึดติดกับอะไรบางอย่าง ไม่ปล่อยผ่านง่ายๆ Devil เป็นพวกซ้ายจัดขวาจัดนะคะ รักแรงเกลียดแรง Hermit <laughs> อันนี้ก็ Hermit แต่ Hermit ของคุณนี่ค่อนข้างแบบ อำมหิตอยู่เหมือนกันนะคะ คือคุณมองเขาก็แค่พวกแยกตัวเขาทำใช่ไหม แต่ Hermit ที่เขามองคุณเนี่ย คุณเป็น Hermit ที่แบบปิดกั้นเขาทุกอย่าง เป็น Hermit ที่ มี รังสีบางอย่างอะ คือในความนิ่งเงียบ คุณจะมีพลังงานบางอย่างที่ให้รู้ว่า คุณอะรู้นะ คุณจับตาเขาอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเหมือนผู้อย่างรู้อะนะ <laughs> ผ่านอะไรมาเยอะนะ อ่ะ อีกสักใบละกัน โอ้ใบใหญ่ๆทั้งนั้น The World <laughs> คือ คุณเนี่ยเป็นคนที่ คือ The World ใบเนี้ยแม่แม่หมอรู้สึกว่าน่ากลัวนะ อืม คือคือน่ากลัวตรงที่ ถ้าคุณเริ่มต้นใหม่ อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ คุณจะตัดสิ่งเดิมทิ้งหมดเลย อันนี้คือความน่ากลัวของคุณ เข้าใจไหมคะ มันมีพลังของการทำลายล้าง มันมีพลังของการไม่เอา มันมีพลังของการที่ หนึ่ง ถ้าคุณอยากจะทำอะไรสักอย่างนะ เริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ คุณพร้อม ฟาดเรียบเลยนะ พร้อมแบบ จัดการให้ราบคาบอ่ะ ด้วย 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 passion ที่แบบมันยิ่งใหญ่มาก ถ้าคุณอยากจะรู้อันเนี้ย คุณก็พร้อมที่จะแบบรู้เลย กระหน่ำมาแบบเต็มๆนะคะ ถ้าคุณได้ไป ถ้าคุณได้โกรธ ถ้าคุณได้ตัดสินใจแล้วอะ เขามั่นใจนะคะว่า คุณ คุณจะเต็มที่กับมันมากๆ เพราะฉะนั้นน่ะ The World ใบเนี้ย ถ้าคุณตั้งใจจบ มันจบนะคะ เหมือนแบบ ครั้งสุดท้ายอะ คุณคงแบบ ฟาดเรียบ คงฆ่าให้ตาย ไม่ให้เหลือซากนะคะ กะ กะแบบ ไม่ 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 ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งก็ต้องแบบ ก็ต้องล้มหายตายจากกันไปนะคะ พลังไพ่ใบนี้เนาะ เออ เขามองคุณอย่างนี้นะคะ มองตามไพ่นะคะ ซึ่ง ดูแต่ละใบสิคะ จริงๆคุณเป็นคนมีความรักที่รักจริงอะนะคะ แต่พอเจอสามไพ่ใบนี้ไปแล้ว <laughs> ไม่บอกว่าคุณเองก็มีพลังงานที่แบบ ก็หนักเหมือนกันนะ คือหนักที่ว่าคือก็ ก็จิตใจแบบอำมหิตเหมือนกันนะ คือถ้ารักอะรักเลย รักแบบเต็มที่มากให้มากนะคะ ดูสิ มีเสน่ห์ แต่มันก็เป็นเสน่ห์ของคุณน่ะนะ ความเป็นคุณน่ะ ที่ที่บอกว่ามันมีเสน่ห์ก็เพราะสองถ้วยอะ ถึงมันจะเป็นไพ่เล็กนะคะ แต่มันมีอำนาจในแง่ของความรักค่อนข้างเด่นชัดที่สุดในในสำรับอยู่แล้วอะนะคะ มันเป็นตัวแปรสำคัญที่ว่าต่อให้คุณจะมีมุมที่โหดร้ายแค่ไหนอะ แต่ถ้าคุณได้รักใครอะ คุณจะเป็นอีกคนหนึ่งไปทันที อันเนี้ย ในฤดูกาลเนี้ยนะคะ ณ ตอนเนี้ยคุณอาจจะไอ้ความรักอะ มันอาจจะละลาย ค่อยๆละลายหายไปแล้ว พลังงาน Devil The World Hermit อะ มันถึงมาไง <laughs> มันถึงมาแบบเต็มเหนียวเลยอะนะคะ เอาล่ะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาตอนนี้ คุณรู้สึกยังไงกับเขา มาดูกัน The Empress เห็นไหม คือไม่แปลกนะ ที่เขาจะมองว่าคุณอะเป็นคนรักใครรักจริงอะ เพราะ The Empress คุณก็ยังมีความเมตตาให้เขาอยู่นะคะ The Empress เนี่ยมันเป็นความรักความเมตตาจริงๆนะ ต่อให้ใครทำแย่กับเราแค่ไหนอะ พอวันหนึ่งมันผ่านไปคุณก็แบบก็ได้อะ มันมีความสงสารอยู่ในนั้นด้วยนะคะ รู้สึกแบบ เออ เราเป็นแม่พระอะไรอย่างเงี้ย <laughs> Hierophant คุณเป็นคนดีนะคะ มากๆ เหมือนคุณให้อภัยเขาเลยอะ อารมณ์ อารมณ์แม่ แม่พระ กำลังให้อภัย ให้อภัยคนที่เคยทำแย่ๆใส่ ใช้ธรรมะควบคุมจิตควบคุมใจอะนะคะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาตอนเนี้ย เนี่ย Queen of Pentacles โอ้โอ้ ความรู้สึกดีๆ คุณก็ยังเก็บไว้อะนะคะ ที่มีต่อเขา Queen of Cups โอ้ อันนี้ถ้า ถ้าคุณไม่ได้รู้สึก รักเขาอะนะคะ อาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณเลย เพราะพลังงานสี่ไพ่มาเนี่ย คือพลังงานของความรักทั้งหมดนะคะ แม่หมอบอกเลย เป็นความรักดีๆด้วย เป็นความรักที่แบบ ปรารถนาดีที่จะเห็นอีกฝ่ายนึงอะ เขาไปได้ดีแล้วก็มีความสุขอะ มันเหมือนอยู่ อยู่ในที่ของตัวเองอะ แล้วก็ส่งกำลังใจไปให้เขาคนนั้นอะนะคะ อืม ให้เขามีความสุขในทางที่เขาเลือก โดยที่ไม่มีคุณก็ได้อะนะคะ มันจะเป็น เห็นไหม มันจะเป็นความรักประมาณเนี้ยนะคะ เจ็บนะคะ เจ็บแหละ เจ็บมากด้วย แต่เหมือนคุณยอม ยอมรับการตัดสินใจนั้นนะคะ เหมือนยอมรับว่า เออ ความรักของคุณอะ มันได้แค่ แค่ส่งความปรารถนาดีไปให้แค่นั้นนะคะ อาจจะไม่ได้ครอบครอง มันอาจจะต้องเจ็บปวด อาจจะต้องเดียวดายอะนะคะ แต่คุณก็ เขาเลือกแล้วอะนะคะ ว่าจะรักเขาในในมุมนี้เนาะ ความรู้สึกของคุณเป็นแม่พระมากเลยนะคะ มันว่าอืม รักแหละไม่ก้าวก่าย ยอมรับนะคะในสิ่งที่เขาตัดสินใจ ยอมรับในสิ่งที่เขาเลือกแล้วนะคะ แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณ Lover Lover ใบนี้เป็นความรู้สึกที่มันเป็นความรักด้วยนะคะ ที่อยู่ในความทรงจำเขา คุณเป็นที่หนึ่งนะคะ ในในเรื่องของความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณในแง่ของการเป็นคนที่ดี เป็นคนที่รักเขาจริงๆอ่ะ คนคนนี้รับรู้แล้วก็สัมผัสได้ ว่าคุณคือความรักดีๆ เจ็ดดาบ แต่เขาจำเป็นต้อง เก็บซ่อนไว้อะนะคะ ทำไมต้องเก็บซ่อนไว้ด้วย เพื่อ The Fool เพื่อปล่อยให้เป็นอิสระเหรอ ใครเป็นอิสระ Queen of Pentacles Queen of Pentacles เหมือนกันเลยนะคะ เห็นไหม มี Queen of Pentacles นะคะ แต่เขาเป็น The Fool The Fool นี่ก็คือปล่อยเหมือนกันนะคะ การการที่เขาไม่พูดไม่บอกหรือแม้กระทั่งเก็บเป็นความลับเนี่ย มันคือปลดปล่อย ปลดปล่อยเขาหรือปลดปล่อยคุณก็ไม่รู้นะคะ มันก็แปลแปลได้ทั้งสองด้าน เนี่ยค่ะ เขาเลือกที่จะเก็บคุณไว้ในความทรงจำนะ เลือกเลือกเลือกที่จะฝัน เลือกที่จะอยู่นิ่งๆ ไม่ทำอะไรเลยนะคะ เก็บคุณไว้ในความทรงจำ การที่เขาไม่แสดงออกในแง่ The Lover นั่นคือการปล่อยให้คุณเป็นอิสระละ ความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณอะนะคะ เขาก็เลยเลือกที่จะ เก็บเงียบ เก็บไว้กับตัวเอง แล้วฝัน เนี่ยเป็น The Lover ที่เหมือนอยู่ในความคิดความทรงจำอะนะคะ ต้องเก็บไว้ แล้วก็ได้เนี่ยอยู่นิ่งๆ ไม่อะไรเลยนะคะ เป็นสี่ถ้วยเนาะ อืม ก็จะประมาณนี้นะคะ พลังงานเขาพลังงานคุณ เชื่อเชื่อว่า ก็น่าจะมี ใครสักคนนี่แหละที่ที่รู้สึกกันนะคะ ณ เวลานี้แม่หมอมีความรู้สึกว่าถึงคุณจะเป็นความรักที่ที่เจ็บปวดอยู่ที่เป็นสามดาบอยู่นะคะ เห็นไพ่ใบนี้ไหมค่อนข้างชัดนะคะ ในมุมของคุณ รักแหละ เจ็บแหละ แต่ก็ คุณก็ปล่อยเขาในแบบของคุณอะนะคะ ไม่ครอบครอง ยินดีนะคะ ในทางที่เขาเลือก ก็คงยอมรับการตัดสินใจของเขา การตัดสินใจของเขาก็คือการที่ เขาเลือกที่จะปล่อยคุณเหมือนกัน การปล่อยคุณในวิธีของเขาก็คือ การนิ่งๆเฉยๆไม่แสดงออกไม่แสดงความรู้สึกไม่พูดไม่บอกอะไรนะคะ เนี่ย มันก็เหมือนเป็นการตัดสินใจเป็นการปล่อยคุณอีกวิธีหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะและนั่นก็ทำให้คุณเจ็บมากด้วยเนาะ มันก็จะประมาณนี้แหละ เจ็บพอกัน นะคะ ในเขาเรียกว่าเจ็บใน ในเหตุผล ที่มีของตัวเองที่รู้แหละว่าทำไมต้องทำแบบนี้ทำแบบนี้เราก็ต้องเจ็บแหละแต่มันอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดณเวลานี้นะคะที่ทำให้แบบชีวิตมันไปต่อได้ของแต่ละคนเนาะ เพราะฉะนั้นก็ จะประมาณนี้อะนะคะอาจจะเป็น อาจจะเป็นพลังงานความรักที่ ต่างคนต่างกำลังเยียวยาจิตใจตัวเองนะคะในมุมของตัวเองแม่หมอรู้สึกอย่างนั้นเลย แต่ของคุณเนี่ย คุณเป็นคนดีแน่นอนนะคะ จากพลังงานของคุณและจากพลังงานของเขาที่รู้สึกต่อคุณนะคะ ยังไงซะคนคนที่มีความรักดีๆแบบคุณนะเป็นคนที่รักใครแล้วก็จริงใจแล้วก็เต็มที่ แม่หมอมั่นใจนะคะว่า สักวันหนึ่ง ความรักดีๆเหล่านี้ จักรวาลจะต้องหาวิธีตอบแทนความรักของคุณให้ได้ไม่ว่าจะเป็นแง่ไหนมุมไหนนะคะวันหนึ่งคุณอาจจะ เอ่อ รักตัวเองมากพอจนไม่ทุกข์กับมันแล้วก็ได้หรือแม้กระทั่งส่งใครสักคนน่ะ มาเติมเต็มนะคะให้คุณรู้สึกว่า เอ้ยเออ ความรักดีๆมันก็มีอยู่นะ แล้วความรักที่คุณสมควรได้รับอ่ะ มันก็ยังมีอยู่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะที่มาเจอคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่าเป็นดวงของคุณ เนาะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้หวังว่าจะติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณค่ะ